เอาละครับมือนี่ก็มาอยู่กับเฮียโจคือกูเลยพี่น้องเอ้ยเอามาแปดพันนะครับผมมือนี้ เมื่อวานน้องหมวยเล่นเส้นไว้เยอะนะครับผมนะโอ้ยเจ็บดักเลยครับผมนะ เอาละครับมือนี้ก็จับแปดพันแล้วครับยวกตำรถนะครับผมนั่งดูมาสักพักแล้วนะครับผมนะ เฮียว่าต่ำมันน่าจะไหลนะครับผมประมาณนี้ เอาเบิ่งละกันว่ามันสิแตกบ่เนาะพี่น้อง ขั้นนี้แตกกระเดบายโลดแล้วพี่น้อง <laughs> เอานะครับมาเบิ่งละกันนะครับผมมาทางทำมาแนวไหนเนาะน้องละ เอาว่าจังไดน้องละว่าจังได หนึ่งสองสามปัสนามขึ้นบกกระไต่ควางกระดองปูแล้วครับเอาละพี่น้องเปิดแรกจวดครับพี่น้องครับสองหมื่นหกนะครับ
หนึ่ง สอง สาม
เอาละครับผมต่อเนื่องครับผมต่อเนื่องครับผม ต่อเนื่องกันไปครับพี่น้อง อันหน้าเต้าจังสีครับพี่น้องคอยว่ามันสีมาตำแน่นอน เอาเมื่อไรครับผมทั้งตำสีเขาบอนอพี่น้องเลยนะครับมาเมืองกัน ตำไหลกันไปครับผมไหลตำกันไปตามตำรับตำราโคตรเสียงกันแล้วเนาะพี่น้องเลย โอ้เมื่อวานนี่แทงโอ้น้องหมวยดักถึกทุกทางเลยเว้ยนะครับผมงงกับนี่เลยนะครับพี่น้อง โอเคครับห้าสามเอวก็ไต่พวงกระดองเต็มปู
หนึ่ง สาม ห้า
<laughs> เต็มพวงกระดองปูกันเลยทีเดียวเทียวเลยครับว่า อ่านะครับผมนะ เอาละครับสี่หมื่นเจ็ด เข้าไป เปิดมาแล้วครับผมน้องละ ต่ำต่อเนื่องครับต่ำต่อเนื่องเพิ่มเติมนะครับผมกระเบื้องเล่ากันไปแล้วครับผม มาเบิ่งแนวทางครับพี่น้องครับมาเบิ่งแนวทางครับเบิ่งแนวทางครับห้า โอ้ยหกห้าสามพี่น้องเอ้ยขึ้นสูงเสียเลย
สาม ห้า หก
<laughs> เอาละครับสองหมื่นหก สองหมื่นหกนะครับพี่น้องเอาละพอพี่น้องต่อไป พอพี่น้องต่อไป พอเป็นอย่างนะครับผมนะตั้งเป้าไว้สักสี่สาห้าหมื่นนะครับผมนะถ้าได้ได้คือปัดตัวนี้ลดอันลาด เอาละครับผมต่อไปเตตับตัวเดิมครับผมมาสูงได้ยังไงนะครับงงกับมึงเหมือนกันนะหมวยนะ <laughs> อย่างนี้มันต้องเดินเลียนะครับผมนะเดี๋ยวให้เฮีย เอฟ ซี เฮียโจ้เลีย <laughs> เอฟ ซี เฮียโจมักเลียอยู่แล้วนะครับผมนะ เรื่องเรือเรื่องอะไรนี่นะครับผมนะอย่างว่าแหละนะเที่ยวทะเลเยอะ <laughs> มันคนละเรือใช่ไหมอันนั้นมันเรือ โอ้ยสี่สองคูณสิบครับพี่น้องเอ้ยได้บนน้อยได้อยู่ครับน่าจะได้อยู่แหละนะครับผมนะเพราะว่าเราไม่ได้หวานเยอะ
สอง สี่ สี่
สามหมื่นหกครับตอกโอ้ยตอกหนาน้องมวยไป นี่นะครับผมตามตำรับตำราโคตรจะสิ เอามานะครับผมมาเบอร์นะครับแล้วก็ต่อไปแล้วก็ตามตัวเดิมนะครับผมนะ เพิ่มเติมก็นอนแต่แข็งเอา <laughs> เปิดมาน้องดาแนวไหนเนาะน้องดาสองสาม เรียบร้อยครับสามเอี่ยวครับผมคูณไปครับพี่น้องเอ้ยตีข้อกันแล้วครับผมหอดบนหาหมื่นโอเคครับหาหมื่นเสียกับยุหาเสียแตกอะไรนะครับ
หนึ่ง สาม สาม
<laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามครับพี่น้องครับไปแล้วพี่น้องเลย